สวัสดีครับผมคลิปนี้ก็จะมาแนะนำท่า ramp อีกหนึ่งท่านะครับท่า BLUNT TO FAKIE นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าท่านี้มันเล่นยังไงแล้วก็เทคนิคมันมีอะไรบ้างนะครับ ท่านี้ครั้งแรกของผมที่ฝึกนะครับก็จะฝึกดึงออกกับฟุตบาทก่อนนะครับก็แบบเอา tail ไปแปะแล้วเราก็เด้งออกทำอย่างนี้บ่อยๆให้ชินนะครับเพราะว่าหลักการตอนที่เราเด้งออกอย่างเงี้ยมันคล้ายๆกันเลยครับผมเทคนิคมันก็คือเหมือนตอนที่ tail เราวางอยู่บนขอบแล้วเราก็ต้องแบบกดเท้าหน้านิดนึงเพื่อให้มันมีจังหวะที่แผ่นมันสามารถเด้งได้นะครับเทคนิคเนี้ยมันก็เหมือนกับตอนที่เราไปฝึกเล่น blunt กับ ramp เลยมันก็จะคล้ายๆกันก็ลองทำแบบนี้ให้ชินก่อนครับสำหรับครั้งแรกที่เริ่มฝึกครับก็ให้หา ramp ที่ไม่สูงหรือชันเกินไปนะครับก็จะเป็น ramp ที่เตี้ยๆก่อนแล้วก็ไม่มี coping ข้างบนก็จะดีนะครับเพื่อเราจะได้แบบมั่นใจตอนที่เราจะเด้งลงหรือตอนที่เราขึ้นไปแปะแบบนี้นะครับเราสามารถเลือกฝึกได้ตามความมั่นใจของเราเลยครับหลักๆเลยก็คือต้องมี basic จากการ drop ramp แล้วก็ rock to fakie แบบนี้ได้ก็สามารถฝึกได้นะครับเทคนิคที่สำคัญสำหรับท่านี้นะครับก็คือตอนที่เราขึ้นไปบน ramp ตัวเราจะต้องออกมาฝั่งตรงข้ามครับคือเหมือนกับ rock to fakie เลยเราจะไม่เอาตัวเราขึ้นไปเยอะเราจะเน้นขาเราเข้าไปและจังหวะที่เราเด้งออกเราจะดันเท้าหน้านิดนึงให้มันมีจังหวะพับตรง tail ให้เราสามารถดึงออกได้นะครับ หลักๆสำคัญที่ทุกคนต้องคิดไว้เลยก็คือตอนขึ้นเนี่ยเราต้องเอนตัวออกมาตรง ramp นะครับผมอย่าเอาตัวเข้าไปหรือกดก้มหน้ามากเกินไปนะครับก็ยังไงลองดูตัวแล้วก็การขึ้นในคลิปดูนะครับผมเราพยายามฝึกตัวฝึกร่างกายขึ้นให้ตรงจัดให้ดีอย่าให้แผ่นเบี้ยวหรือตัวเบี้ยวนะครับ ครับผมโดยส่วนตัวผมแล้วที่คิดว่าแบบยากๆเลยก็คือครั้งแรกที่เราฝึกขึ้นมาแปะนะครับเพื่อให้เราแบบทรงตัวอยู่บนแล้วก่อนที่เราจะเด้งออกถ้าฝึกแรกๆแล้วสูตรของผมก็คือเอนตัวออกไปเยอะๆก่อนฝึกเข้าไปแปะแต่ช่วงเท้าช่วงขานะครับเอาให้ชัวร์ให้มั่นใจแล้วเราก็ค่อยจัดตัวเราขึ้นไปหาจังหวะที่เราสามารถเด้งออกได้นะครับแปะให้ชินก่อนแล้วก็ฝึกเด้งกับฟุตบาทบ่อยๆแค่นี้เองครับผมครับผมก็เทคนิค ramp นะครับมันก็อาจจะอธิบายร่างกายหรือแบบการจัดตัวอะไร ค่อนข้างที่จะละเอียดนิดนึงทำความเข้าใจบ่อยๆ เพราะว่าที่สำคัญของการเล่น ramp เลยผมคิดว่าก็คือร่างกายตัวเราแล้วก็เรื่องสรีระต่างๆนะครับผมเชื่อว่าทุกคนทำได้แน่นอนครับผมแค่ให้เวลาเรียนรู้กับมันนิดนึงนะครับ แล้วก็เล่นสเก็ตให้สนุกครับผมเจอกันคลิปต่อไปขอบคุณทุกคนครับผมบ๊ายบาย